สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านกับพี่พบกันกับ อี พี เก้าแปดห้ากันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี เก้าแปดห้า นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นชินราชกุเขาสมอแคลงพิษณุโลกค่ะพี่ ชินราชนะคะพี่จ๋าเป็นกรุเก่าเขาสมอแคลงค่ะพี่จ๋า เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่ เก่าๆเลยนะคะพี่จ๋าวันนี้ ได้เป็นกรุพิษณุโลกมาให้ชมเป็นองค์แรกค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋า เป็นพระปทุมมาศวัดศรีมหาธาตุสุพรรณบุรีพร้อมเลี่ยมค่ะ พระปทุมมาศนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เนื้อมาแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ เลี่ยมไว้แบบนี้เลยนะคะพี่พระปทุมมาศนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นพระปิตาเหรียญพระปิตาพังพระการเนื้อนวะค่ะพี่ เหรียญปิตาพังพระการนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเหรียญปิดตาพังพระการเนื้อนวะค่ะแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่ค่ะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อเหรียญหล่อเจ้าสัววัดกลางบางแก้วปีสองห้าสามห้าค่ะพี่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาในกล่องค่ะพี่จ๋าเขาใส่ซองมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะหล่อเจ้าสัวหมายเลขสี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อใส่ซองมาพร้อมกล่องปีสามห้าค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมีตอกโค้ดค่ะพี่ หล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าห้าเป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขค่ะ รูปถ่ายปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่าค่ะพี่จ๋าคือสภาพแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขค่ะพี่ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้นะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะพูดคุยสอบถามทักทายกันได้ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมเก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าไม่ชัดเจนสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญแจกแม่เหรียญหลวงพ่อกวยแจกแม่ครัวค่ะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้ค่ะวัดโคสิตารามนะคะพี่หมายเลขเจ็ดค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขเจ็ดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขแปดค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะเลี่ยมไว้หมายเลขแปดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นพระหูยานค่ะพี่จ๋าหูยานเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะ คราบสนิมแดงมีมาโชว์ประปรายนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า พระหูยานแบ่งปันที่หกร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋า เหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสิบ เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเอ็ดเป็นเหรียญ เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เจริญพรล่างนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลขสิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสิบสองเป็นปู่ทิมหูเชื่อมค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบสองค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อมพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เลี่ยมไว้ค่ะพี่พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า ปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าจังหวัดระยองค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า รบกวนติดต่อทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะแอดไลน์ไม่เป็นโทรมาค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะปู่ทิมหมายเลขสิบสองแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบสามเป็นปิดตาไม้แกะค่ะพี่มีรอยจานนะคะพี่จ๋าแกะจากไม้ค่ะพี่เนื้อเก่ามากนะคะพี่ พระปิดตาไม้แกะค่ะ นี่ค่ะมีรอยจานค่ะพี่ นี่ค่ะ รอยจานนะคะพี่จ๋าเป็นไม้แกะเก่าๆค่ะ ร่องรอยการจานเก่าชัดสวยเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สิบสาม เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบหมายเลขสิบสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ปิดตาหลังแบบหกร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นเสมาปูเอี่ยมหลังยันสี่สองสี่หกเจ็ดค่ะพี่เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เลี่ยมไว้ค่ะพี่หมายเลขสิบหกค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ หมายเลขสิบหก หกร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋า สมเด็จเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะหมายเลขสิบเจ็ดพร้อมเลี่ยมเป็นพระสมเด็จค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีเป็นรอยปูไต่นะคะพี่เว้ามาให้เห็นเนื้อหาเก่าๆหมายเลขสิบเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นสมเด็จเก่ามีคราบกุด้านหลังปั๊มตราค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบแปดแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟันค่ะพี่จ๋าอาจารย์ฟันปีศูนย์เจ็ดค่ะพระอาจารย์ฟันรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟันอาจารโรค่ะพี่ เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นแบ่งปันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าค่ะ ขึ้นคราบเขียวเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่จ๋าหลวงพ่ออีสองสี่เจ็ดสามค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ หลวงพ่ออีหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าพ่ออีสองสี่เจ็ดสามค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญชินราชอินโดจีนพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะชินราชอินโดจีนหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ชินราชอินโดจีนค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสองแบ่งปันหกร้อยบาทเอ้ยเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋ายี่สิบสองพร้อมเลี่ยมค่ะ หมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นเตารีดพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ อันนี้เป็นไม้นะคะพี่จ๋า ตรงนี้เป็นไม้ค่ะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเอ่อ ไม่แน่ใจนะคะพี่นี่ค่ะส่วนส่วนเนี้ยเป็นไม้ค่ะพี่ข้างหลังนี่นะคะ เขาเลี่ยมเก่านะคะพี่เลี่ยมสวยค่ะพี่เป็นเอ่อเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะด้านหน้าเป็นตัวทอทหารนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้าเป็นเขาค่ะพี่ เขานะคะพี่จ๋าถามเขามาเขาบอกเป็นเขาถักเชือกไว้ค่ะ ความยาวอยู่ประมาณสามนิ้วค่ะพี่ นี่ค่ะ ถักเชือกไว้แบบนี้เลยค่ะ ความยาวสามนิ้วนะคะพี่จ๋าเขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่เก้าร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าแปดห้า ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า